เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราอาจจะแปลกตาไปสักหน่อยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมไม่ใช่ไปชิมสิไปดูนะฮะว่าแก๊งเราจะพิชิตเบอร์เกอร์ที่มีความสูงกว่า1เมตรที่ร้าน Butcher King Burger พิกัดดองกี้ทองหล่อเอาละฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถพิชิตมันลงได้หรือไม่และรสชาติของมันนั้นจะอร่อยฟินเฟอร์ขนาดไหนไปครับ วันนี้เรามากันที่
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้าน Butcher King Burger นะครับซึ่ง
Butcher King Burger
signature ของทางร้านเนี่ยเขาก็จะมี
เป็น Butcher King Challenge Burger นะ
ใช่คือมันจะเป็นเบอร์เกอร์ที่แบบว่า สูงมากเขาบอกว่ามี10ชั้นเลยทีเดียว
อ่ะ ครับผม
นะแล้ววันนี้สมาชิกแก๊งเรามา7คนนะเขารู้สึกว่าจะมีเวลาให้กินด้วยเปล่าวะหรือว่ามันไม่จำกัดวะ
ครับ ไม่มีอันนี้เราซื้อ à la carte แต่ว่าที่ร้านเนี้ยตอนแรกร้านเขาเปิดนะครับตอนแรกเขาจะเปิดเป็น24 ชั่วโมง
อ่า
แต่ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดเขาก็มีปรับเปลี่ยนนะตอนนี้ก็ปิด2
อืม
ทุ่มเนาะแต่ว่าที่ร้านมีบุฟเฟ่ด้วย
อ่า อืมอืม
นี่ 999นะฮะแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้เครื่องเคียงนะใครที่อยากได้เมนูเครื่องเคียงด้วย
อืม
appetizer เนี่ย
ใช่ก็
ก็จะเป็น 1,299 1,209 9,300ไม่รวมน้ำนะฮะ
1,300 แหละต่อคน ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยต้องมาลองดูคือที่เนี่ยความเทพของเขานั่นคือแป้งเบอร์เกอร์เพราะว่าเขาแป้งเบอร์เกอร์ที่เขาเป็น homemade
เหรอ
เอาจริงนะผมมาดองกี้บ่อยมากแต่เป็นครั้งแรกที่เดินเข้าร้านนี้
เขาปกติไปร้านไหนฮะ
<laughs> พูดได้ใช่ไหมใช่ไหม
พูดได้
ชั้นสามชั้น
ชั้นสามชั้นสามครับ
ชั้น 3ชื่อร้านอะไรครับผม
ครับผม สยามนอกคาเฟ่ครับผม
สยามด็อกคาเฟ่
โปรโมทหลายรอบแล้ว
นี่เขามี voucher ขายด้วยนะคุณผู้ชม
ไม่ งั้นเอา voucher ครับ
จ่าย5,000ได้6,000
คนเราทำไมมันเร็วจังวะสวิตช์เลยเหรอ่ะสวิตช์เลยเหรอ่ะ
เป็น voucher ด้วย
ครับผมเป็น voucher นี่เป็นตัวที่อยู่ใน
เดี๋ยว
What If อะพี่
10ชั้นเนี่ยไอ้ Butcher King Burger เขาเนี่ยมึงว่าเราจะกินกันหมดป่ะ
ไม่หมดหรอก
พี่มัน 10 ชั้นมันเท่ากับ10อันนะหมายความว่านี้
เอางี้
เบอร์เกอร์ 10 ชิ้นเอง
คนละอันก็จะหมดแล้ว
กูว่าน่าจะสั่งมา2อัน
เซียนคนเดียวก็หมด
ครับ
ถ้าเป็นเซียนกินคนเดียวว่าได้กี่ชิ้น คนเดียวเลยนะขอคนเดียวเลยนะ
โอ้ผมว่า สักสองแถว
อ่า
สองแถวเลยเหรอ
หรอแถวนี้ไม่ค่อยมีนะแถวนี้ไม่ค่อยมีพี่
2แถวนี่คือยังไง
เอาสองแถวแถวนี้ไม่ค่อยมีไอ้แย่เด้อ เฮ้ยถ้าเกิดให้เดี๋ยวผมขอดูไซส์ก่อนได้ไหมผมก็อาจจะบอกได้ตรงๆว่ามันกินได้ประมาณเท่าไหร่
อ่า
อ่า
แต่อันเนี้ยเนี่ยคือแบบ 5,000 นะ
ครับผม
เบอร์เกอร์ 5,000 บาท
แม่เจ้า
แม่เจ้ามาก
เป็นเบอร์เกอร์ที่แพงที่สุดตั้งแต่พี่เคยกินมาเลยป่ะ
ใช่ ไม่มีใคร
ไม่เคยกินเบอร์เกอร์ราคานี้มาก่อน
ไม่เคยนึกถึงว่าจะมากินอย่างนี้
ชีวิตนี้ก็ไม่คิดว่าแบบว่าจะต้องมานั่งกินเบอร์เกอร์ละ 5,000
นี่เลย
ใครมาชวนมากินวะเนี่ย
นี่คนนี้นี่
เฮ้ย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 
ใครมาชวนมากินวะเนี่ย่
คนชวน คนชวนกินอยู่นี
ผมกินเบอร์เกอร์ได้ไม่เยอะ
คือไง บุฟเฟ่มึงเมื่อวานไม่ย่อยเหรอ
เจโด
กินจนร้านต้องแบบว่า
ไม่นะแต่ไอซีอ่ะต้องบอกว่าไอซีอ่ะจะเห็นอย่างนี้นะแต่มันเป็นคนที่กินมาเรื่อยๆกินตั้งแต่ต้นยันหมดชั่วโมง
ขอโทษนะครับ ร้าน
เรียกฉายาเขาคือ
เสมอ
Mister No Break
กินจนร้านต้องแบบโทษครับปิดร้านแล้วจริงๆขอโทษนะครับขอโทษนะครับร้านปิดแล้วจริงๆครับขอโทษนะครับ
มีร้านหนึ่งอ่ะเดินมา กล่าว
จริงเหรอ
เวอร์
กินขนาดนั้นอ่ะไปกินกันอ่ะโอ้ปิดแล้วครับ
เวอร์เวอร์เวอร์
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดเปรียบกับการกินเป็นเกม Battle Royale อ่ะ
เยเดอร์
ไอ้เหี้ยตีอยู่คนสุดท้าย
ตายคนแรก
ใช่เพราะคนอื่นตายหมดคนอื่นแบบวางช้อนวางส้อมแล้วไอ้ตีแม่งกินไม่หยุด คือไม่ได้กินแบบเยอะนะแต่แบบจะเป็นคนที่กินแบบ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุดบนรถไฟอ่ะรถไฟออกตัวช้าแต่ว่า
คนอ้วนอย่างผมกับเซียนเนี่ยกินไว
ใช่แล้ว
จอดไวจอดไว
ใช่
เดี๋ยวนี้บุฟเฟ่ต์งานสองคนนี้คือ30 นาทีแรกนี่คือไปแล้วหยุดระวัง
พวกมึงเร่งเผาเร็วจังมาก
ไม่กูไม่กินกันก็ธรรมดาแล้วแต่คนที่อยู่นานสุดคือคนนี้เรื่อยเปื่อยเลยชิลๆเรื่อยเปื่อยคน
ให้ผมแยกเขาไม่ทัน
แยกเขาไม่ทัน
ตอนย้อน
ปริมาตรตอนต้นนี่คือก็คือเซียนอย่างเซียนนี่ก็คือคนอื่นก็คือลงไปคือหาย
ฟังไอ้นี่
หาย
เบอร์เกอร์ยังไม่ทันจะมาเสิร์ฟนะครับเจ้าพวกนี้ก็เผากันสักเกรียมแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับแวะชมโฆษณากันสักครู่นะจ๊ะเรียกว่าเป็น item ที่ขาดไม่ได้เวลาอยู่หน้าคอมกับแว่นกรองแสง OPHTUS ที่ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าของหน้าจอมาพร้อมขาแว่นที่บางแต่ทนทานระดับสุดยอดสนใจสั่งซื้อได้ง่ายๆแค่คลิกลิงก์ด้านล่างใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลด100 บาทเชื่อผมเถอะแบรนด์นี้แหละตัวจบของจริง
นี่ก็คือคนที่พนมมือเพื่อที่จะอ้อนวอนขอให้ข้าวมาไวๆนะครับ
ครับผม
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
อยากกินทิ้ง
ขว้างเบอร์เกอร์มาไวๆอันนี้ก็เราลองมากี่นาทีแล้วพี่
น่าจะ15 นาที20 นาทีได้นะแต่ว่าเราก็มี topic คุยไงคือมัน10 ชั้นอ่ะต้องนานป่ะเอาละครับหลังจากนั่งรอมาสักพักหนึ่งในที่สุดเบอร์เกอร์ใหญ่ยักษ์ของเราก็ยกมาเสิร์ฟแล้ว
ก็ต้องมีโซล่าไว้
เดี๋ยวนะครับให้ข้างล่างกูก็อิ่ม
เฮ้ย มันอย่างนี้จริงๆว่ะ
1 เมตร
โอ้โหมากอันนี้มันมีอันไหนเป็นเนื้ออะไรบ้างครับแนะนำได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะจะเป็นเนื้อทั้งหมดเลยจะเป็นเนื้อออสเตรเลียจะเป็นเนื้อ patty
ก็คือเนื้อเดียวกัน
ใช่ค่ะจะเป็นเนื้อเดียวกัน
ก็คือเนื้อออสเตรเลีย
ตัวบนเนี่ยจะเป็นชิ้นเรียกว่า burrata นะคะตัวนี้จะเป็นนาโชส่วนตัวนี้จะเป็น classic burger ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เป็นชีส
Hungry Man ใช่ปะตัวนี้ค่ะแล้วตัวนี้จะเป็นโต้ฟูนะคะส่วนตัวนี้จะเป็น Double Trouble ส่วนตัวนี้จะเป็น Gorgonzola แล้วก็เป็น Hawaiian แล้วก็จะเป็น mac and cheese
อันเนี้ยคือผมถามหน่อยว่ามันรวมอยู่ในเมนูบุฟเฟ่ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดผมมาคนเดียวแล้วผมกินเก่งจัดอะแล้วผมกินชั่วโมงหนึ่งเนี้ยแล้วกินหมดก็คือ 1,999 บาทก็คือได้อันนี้เลยโอ้
แต่ถ้าลูกค้าทำ challenge นะคะท่านเดียว40 นาทีทานหมดทานฟรีเลยค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ป้าเซียน
เอาหมอนเอา
เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็น
พีทอีทแหลกพี่รู้จักไหมครับ
อันนี้เป็นคนที่กินพีทอีทแหลก
เดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนั้น
มึงเตรียมกันก่อนมึงเตรียมกันก่อน
กูก็พยายามจะคิดเลยว่าจะข่มยังไงดีวะ
ตัวนี้เป็น shoestring fry ค่ะเป็นเฟรนช์ฟรายแต่ว่า
เป็นเฟรนช์ฟรายแต่เป็น
แบบ
ซอยอ๋อเป็นฟรายไม่ใช่
ไม่ใช่หอมทอดอยู่นี่
มันกินยังไงวะ
อ่ะ อ่ะกินยังไง
ปกติ
มันกินยังไง
ก็คือเดี๋ยวเราใครจะทานอะไรก็
หยิบไป ครับ
พอเห็นแล้วเนี่ยพี่โอ๊ตว่าคนเดียวกินได้กี่ชิ้น
โอ้โห3 4ก็จุกแล้วมั้ง
สี่เลยเหรอพี่ต่อชิ้นนะ
เออ
ในฐานะที่เป็นคนชอบกินหอมทอดมาก อันเนี้ย แป้งมันจะไม่ได้เป็นแป้งที่แบบเคลือบทั้งอันอ่ะ กินเข้าไปแล้วมันจะมีความแบบ จุยซี่ของ ความหวาน
ชุ่มฉ่ำ
จุยซี่ของตัวหอมอยู่ ถือว่าหายาก
ไม่มันอร่อยจริงมันอร่อยจริงมันอยู่นี่เฮ้ยผมเอางี้ผมอาสาเลยข้างล่างเนี้ยเดี๋ยวผมจัดได้ มันฉ่ำแน่เลยข้างล่างเนี้ย
ลองนี่ mac and cheese เนี่ย
เฮ้ย
very good อ่ะ
very good
มันคืออะไร
the best นี่กูยังไม่ได้กินตัวหลักนะ
กินแต่ mac
กูนั่งเต็ม โอ้โหมันเพลินมากโอ้อ่ะพี่อยู่นี่กองนี้กองนี้พี่อยู่รวบกองนี้ไปเลย รวบกองนี้ไปเลยรวบกองนี้ไปเลย
เอาช้อนมา
เนี่ยกองเนี้ย
ใช่มันยังเหลืออยู่มันยังมีฉ่ำ
เฮ้ยคุณมีน้องอะไรอ่ะ
เป็นไง
ไม่หยิบมาเลยหยิบมาไปก่อนเลย
ดี
พี่ชิมเนื้อ
เอาเลยครับน้องขา คุณน้องขาอะไรนะครับ
ชิ้นใหญ่มาก
ใช่
ขโมย
ดูหอยตีดิคนเลว
double นะเป็นแบบ double
แต่อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะ
แต่มันชิ้นใหญ่มากเลย
นั่นเลย
เห็ดมันใหญ่มาก
ชิมดีกว่า ไม่ใช่ทัฟเฟิล
มันน่าจะเป็นเห็ดชาปิยองปะ
ชาปิยอง
ใช่
ใช่ไหม
ว่าชิ้นมันใหญ่แต่มันใหญ่ใหญ่เกินชาปิยองไปมากเลยนะ
มันเป็นเห็ดที่ชื่อว่าชองกะลีเอ
กินเลยพี่ไม่มีประโยชน์ละ
หลังจากสลดใจกับมุกไร้สาระของเซียนโอตโตนะครับมาดูสิ่งที่เป็นสาระกันมากดีกว่ากับโปรโมชั่นเดือนมกราคมจาก Advice ถ้าคุณซื้อสินค้า IT บน www.advice.co.th แล้วใส่โค้ด NEC65 แน่นอนว่าคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยอุปกรณ์หายอะไหล่พังถ้าอยากประหยัดตังค์ต้อง Advice คิดถึง IT คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เอางี้ ถ้าเกิดไปกินเบอร์เกอร์แบบปกติ
ทั่
วไป
ฟาสต์ฟู้ดเลยนะ
แบบเล่น
เราจะฝืดคอ เวลาเรากินเบอร์เกอร์มันจะทำให้แบบ มันเหมือนมันฝืดอะ แต่อันนี้คือมันลื่นมันกลมกลืนกันไปหมดเลย ดีอันนี้ดีแล้วรสเห็ดเนี่ยคือ
ปกติไม่กินนะพี่อิ๋วปกติไม่กินต้องพูดกันตรงๆ
ไม่รู้มันคือเห็ดอะไรเว้ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันมี texture ของเผ็ดอ่ะ คือมันนุ่มแล้วมันกลืนกับเนื้อไปเลยอ่ะ
ออโต้เวียส
ของผมเป็นอะไรนะ
เป็นเบอร์เกอร์เนื้อแบบ mac and cheese ครับเขาจะใส่ mac and cheese เข้าไปข้างในเบอร์เกอร์นี้ด้วย
โอเคซึ่งอยู่อันล่างสุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองหั่นออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวขออภัยนี่เป็นอย่างนี้
โอเคแล้วจะมีชั้น mac and cheese อยู่เนาะ
ใช่ครับผมอ่ะโอเค
ชิม
ได้หนึ่งชิ้นนะโอภาพ
ไม่เอาเบอร์เกอร์เลยครับ
เอามา ได้นะ แรกได้นะ
ใหญ่มาก
เป็นไง
เนื้อถึงใจมากครับ มันแน่นมาก
มันแน่นมันแน่นมันแน่น
คือปกติเรากินเนื้อบดอ่ะเรามันจะไม่ใช่เนื้อแน่นขนาดนี้ถูกไหมแต่อันเนี้ยมันอัดมาแบบเรียกได้ว่าแบบไม่ธรรมดา
แล้วกลิ่นมันเวลาอันเนี้ยกลิ่นมันตีขึ้นจมูกแม่งให้ feeling โคตรดีเลย
กลิ่นเนื้อดีมาก
ใช่
คือเนื้อดีปกติมันจะแบบมีกลิ่นที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ
ใช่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 
ดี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 เลยดีเลยดีเลยดีเลย
ชิ้นแน่นมาก
อันนี้อ่ะคนพามาฮะ
เนื้อเขา
คุณวีกับคุณโก้
เนื้อแจ่มมากเลยว่ะคุณ
แจ่มหาแล้วคุณยังจิ้มขนมปัง
เฮ้ย ผมกินอยู่เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยตลกเลยนะ
ของผมมีสับปะรดด้วย
ฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนแล้วก็มี
พิซซ่าอะไร
มีแผ่นนาโชมาหน่อยๆด้วย
แล้วคุณกินอันนี้โอเคไงโอเคไหมแล้วมันเนื้อกับรสสับปะรดอ่ะ
ผมชอบเนื้อเขามาก
เป็นเนื้อกับไข่นะฮะนี่เดี๋ยวผมแตกละเอียดมาให้ดู แล้วก็มีผักมาให้ประมาณหนึ่งสำหรับคนที่ไม่กินผักผมกินได้แล้วก็จะมี มันฝรั่งทอดเป็นซอยๆซึ่งของผม
มันมีกรอบ
เหมือนมีกรอบทีนี้ เรื่องของเรื่องคือพอมันมีไอตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ย มันเพิ่ม texture ความกรอบให้กับตัวอาหารทำให้มันครบ มิติของเขาเรียกอะไรการกิน แล้วก็ตัวไข่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไป
มันเข้าวะไข่
เข้า
จริงเหรอ
มันเหมือนมึงกินไอเนี่ยเบอร์เกอร์เวลาใส่ไข่ดาวอ่ะ แต่อันเนี้ยมันเป็นไข่เขาเรียกว่าไข่ข้น ไข่คนตรงนั้นอ่ะไข่คนหมายถึงว่าคนนะไม่ใช่ไข่มนุษย์อ่ะ
แล้วจะไปพูด
เนี่ย มันจะมีความหวานหวานหน่อยแล้วก็มีกลิ่นไข่เลยนะ
ตัดกันดี
คืออันเนี้ย มันจะ เค็มนำหน่อย
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันมีเบคอน
อ๋อ
ถ้าสมมติถ้าใครชอบแบบเค็มๆหรือว่า ก็แนะนำอันนี้ได้
เนื้อมันหนำใจมากเลย หนำใจมาก
ออฟไม่พ้องเลยว่ะ
ตัวเฟรนช์ฟรายเล็กๆกันนะ
ออฟไม่พ้องเลยว่ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
ใช่แต่ตอนแรกอะไม่อร่อย
ตอนแรกอะเราจะเข้าใจว่ามันคือหอมฟอย
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
แต่จริงๆแล้วอ่ะกินเข้าไปแล้วมันคือรสชาติเป็นไฟอันนี้เลยเว้ย
ใช่
ใช่ใช่
มันแค่เป็น
แล้วผมขออนุญาตจริงๆผมพยายามลื้อแล้วมันไม่หมดสักที ผมอยากรู้ข้างล่างมันมีอะไร ขออนุญาต
ลอง
โอ้ย
มันก็เป็นเฟรนช์ฟราย
คำเดียวไม่ได้จริง
ไม่ครับข้างล่าง นี่ มันมีเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง มันมีนี่อยู่ชั้นหนึ่ง
อะไรวะนี่
อันนี้อะไรที่ผมให้กินอ่ะแป้งชีสอ่ะลองนี่ลองนี่ลองนี่เนี่ยพี่อิ๋ว
เฮ้ยทีเด็ด
โคตรเด็ดเลยอันเนี้ย
เออว่ะ
เนี่ยอันเนี้ยโคตรดีอันเนี้ยแบบ
มัน หอมชีส ขนมปังดีเนื้อแน่น แต่ตอนเนี้ยไม่รู้จริงๆว่าไอ้ม่วงๆเนี่ยคืออะไร
ไหน
เนี่ยม่วง
มะเขือม่วงเปล่า
ไม่ใช่
หรือผัก ดอก
มันน่าจะเป็นผักอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่ามัน
มีรสชาติไหมๆผักดองป่ะ
มีเปรี้ยว ไม่น่าใช่นะ
มันไม่ได้เป็นผักดอง
เพราะว่าซอยมา
อันนี้เป็นแบบทาโก้ เป็นไส้ทาโก้ มีแป้งทาโก้ แล้วก็มีอะโวคาโดครับอะโวคาโด
มีอะโวคาโด
ส่วนอันนี้ก็น่าจะเนื้อธรรมดาแบบ ทั่วไป
อันนี้คือ base ใช่ไหมคือแบบเบอร์เกอร์เนื้อ base
ผมกินเสร็จก่อนเพื่อนเลยผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวผมจะซัดต่อเลย
เมื่อกี้บอกกินได้4ชิ้นเนี่ยแบบสบายๆ
อุ้ยสบายสบายมากผมโอเคเลยผมว่าเมื่อกี้ชิ้นเดียวอยู่
อันนี้จะเหลือ2ชิ้นนะจะเป็น vegetable ก็คืออันนี้จะเป็นโทฟุคือเต้าหู้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น
หั่นยังไงให้ตรงวะ
กินหมดนี่แล้วกัน
น่าจะมีรสเผ็ด
อ่ะเดี๋ยวผมหั่นไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมหั่นอีกครึ่งนึงไว้ให้ก่อน
เป็นไง
เต้าหู้
ชอบตรงนี้
นี่เต้าหู้แยกกันนะ
แต่ว่าไม่เคยกินเต้าหู้ทอดอย่างนี้ มันมีความนุ่มแบบไม่น่าเชื่ออยู่
แต่มันก็คือเต้าหู้ไง
แต่รสชาติมันไม่ได้จืดเลยนะแต่ใครที่ไม่ชอบกินเต้าหู้ก็อาจจะไม่รู้สึกว่ามันอร่อยก็ได้นะ
ใช่ใช่เพราะมันคือเบอร์เกอร์แบบ มังสวิรัติอ่ะ
ใช่มันคือมังสวิรัติจริงๆเลยแต่ว่า ผมว่ามันแนวดีตรงที่ปกติเราถ้าเรากินเต้าหู้อะไรเงี้ยเขาจะอาจจะต้องหั่นเป็นเต๋ามาเป็นชิ้นเล็กๆมาหรือว่าหั่นครึ่งมาแล้วก็ทอดหรืออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันคือมันแบบ เคยเห็นตลับเต้าหู้ไหมพี่ที่เขาก่อนที่จะออกมาใช้อ่ะ มันชิ้นนี้เลยนะ
เต้าหู้ เต้าหู้จริงๆครับแต่ว่า
โอ้มันไม่เหมือนเต้าหู้ปกติ
มันได้ความกรอบ ของทอดที่อยู่รอบๆก่อน
มันมีกลิ่นกิมจิ
และไม่กินกิมจิแล้วพอเรากินคู่กับขนมปัง ไอตอนขนมปังมันไปปะทะกับเต้าหู้เนี่ย แล้วมันก็จะได้ซอสกิมจิปนเข้าไปด้วยเนี่ย ความรู้สึกมันก็จะเป็นเหมือนเต้าหู้กิมจิแปลกๆหน่อยแต่มันโอเคนะ โอเคเลย
แต่แปลกจริง
แต่แปลกจริงตัดใจเลยตอนนี้นะมันอยากโกรธเลยนะ มาเดี๋ยวผมลองหั่น
แต่จริงๆผมว่าอันนี้นะมันควรจะหั่นก่อนนะเพราะว่าชีสร้อนๆมัน
จะ
เยิ้ม
มันจะเยอะลงมาหรือเปล่าแต่ตอนนี้
เราวางมามันปีกว่า
ฮะปีตอนนี้เราน่าจะมาปีกว่าแล้วมันวาง
นานจังวะ
มาโอเคนะฮะขออนุญาตนะครับโอเคฮะเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือหั่นออกมาแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ยมันมีเนื้ออยู่ด้วยนี่
ใช่ใช่
เป็นเหมือนเบอร์เกอร์ชีสเนื้อแบบชีสแบบเอาไปเต็มก้อนชีสอิ่มทอดอิ่ม
มา
เนี่ยขนลุกเลยวะ
ขนลุกทำไมฮะ
เจอชีสเข้าไปเนี่ยขนลุกสู้เลย
ชงให้หวานๆเลยแม่งไปเวชีส
อะไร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 
โอเคฮะอันนี้คือชีสเปล่าๆก่อนใช่ไหม
ชีสเปล่าๆก่อน
แล้วมันดูเลี่ยนมากเลย
จริงฮะ
ไม่ค่อยเลี่ยน
จริงแฮะนี่ในแง่อะไร มันมีความจริงหลาย
ความจริงที่หลายแง่มุม
ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆไม่เลี่ยนแล้วมี texture เป็นชิ้นๆอาจจะเป็นเพราะทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ครับผมประมาณนี้
บลวก
เอาว่ะ
ถ้ามึงอย่าเพิ่งถามอะไรเขาตอนนี้ มึงให้เวลาเดี๋ยวมันอุดหลอดลม
นี่ช่วงเวลานี้คือเป็นช่วงเวลาที่เราด่าเขาได้อะไรก็ได้
ใช่
เราตอบโต้เราได้
โดนลองดิ
ไอ้อ้วน กินอะไรขนาดนั้น
จะขำ
เขาตอบโต้เลย
ได้แค่พยักหน้า
ไม่เหมือนแม่งโดนมัดอยู่กับหลังแล้วโดนลุมต่อย
พอเราทานรวมอะครับจริงๆมันก็อาจจะแบบดูไม่เหมาะสมนะครับเมื่อกี้จริงๆหั่นชิ้นเล็กกว่านั้นครึ่งหนึ่งแล้วก็กิน
เราจะได้ดื่มด่ำรสชาติหน่อย
แต่ผมบังคับ แต่ผมบังคับว่ายังไงก็ต้องกินพร้อมกันครับเพราะเมื่อกี้พอหลังจากที่กินพร้อมกันแล้วมันลงตัวมาก เพราะว่าพอ ชีสไปเจอกับเนื้อ แล้วตบด้วยแป้งเนี่ย จบเลย เมื่อกี้ที่เคี้ยวกินอยู่เมื่อกี้ฟินมาก
แต่โดยรวมนะผมว่า มันเป็นเมนูที่ กินแล้วอร่อยด้วยสนุกด้วยเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดเรามากันเป็นแก๊งใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วสั่งมาแล้วในเมนู 5,000 บาทก็กินได้8คนกำลังดี
ถ้ามันสั่ง à la carte ทุกเมนูในเนี้ยมันน่าจะแพงกว่า
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมากันเยอะเนี่ยผมว่าเนี่ยน่าสั่ง ได้รูปไปลงโซเชียลด้วย
เฮ้ยคอนเทนต์มากเอาจริงเพราะว่าขนาดพี่เพิ่งลงไปนะ
ใช่
คนยังสนใจเยอะเลยนะ
ถูกต้อง
จริงๆร้านนี้ก็เปิดมาสักพักใหญ่
จริงเดี๋ยวเขาหน้าลองเอานักคาราเต้มา
ฮะ
เอามาตั้งแล้วก็สับ
อ๋อแล้วดูว่ามันจะหั่นได้พอดี
ทำไมก่อน มือพังมาดีไอ้เหล็กเมื่อกี้
อ๋อสับพร้อมเหล็กเหรอ
พี่ยศไป challenge อะไรที่มันแบบเยอะๆป่ะ
โอ้โหไม่ไหว
ข้าวมันไก่2 โลอะไรเงี้ย
มึงก็บอกกูข้าวมันไก่2 โลเมื่อกี้นี้กูลั่นไป4 อันอันเดียวกูจะตายอยู่แล้ว
สยามคาเฟ่มี challenge ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
challenge แล้วแบบได้เทกิกับมาทิด้าฟรีอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เอาอะ
สู้ตายเลย
สู้ตายเลย กินธรรมดาก็พอแล้ว
จัดโดลลี่จัด challenge มาให้พี่หน่อย
เมนูธรรมดาก็อร่อยแล้ว
จริงเหรอ
challenge
ไม่มีแบบแกงกะหรี่แบบ
พี่ไปกินร้านแกงกะหรี่ดีกว่า พี่กินร้านแกงกะหรี่ดีกว่า
ไอ้เหี้ยคือมึงไม่เชียร์ของ
ก็มันไม่มี
กินแบบปกติปกติ
ปกติดีกว่า
แล้วดูนะเจ้าของร้านสองคนนะไม่เชียร์
โอเค ร้านผมมาให้กินแล้วนั่งดูสาว
อะไร
นั่งคุยกับสาว
อ๋อดูน้องๆ
พี่ไปนั่งกินเยอะๆมันก็น่าเกลียด
นั่งดูสาวเลยนั่งคุยกับสาว
ใช่นั่งคุยกับสาวเลย
จริงเหรอเรียกน้องมานั่งคุย
นั่งคุยไม่ได้ดิ ไม่ใช่เด็กนั่งดิ้งไอ้บ้า
ก็มึงบอกว่า
มึงบอกนั่งคุยกับสาว
ก็นั่งพี่นั่งน้องยืน
อ๋อคือเรียกน้องมายืนคุยได้
ไม่ได้เรียกก็ตามสถานการณ์
อ๋อแบบน้องมาเสิร์ฟก็คุยได้นิดนึงอะไรอย่างงี้อ๋อ
มึงระวังนะเดี๋ยวออกไปแล้วมันมีคนแบบว่าอ๋อนั่งคุยเดี๋ยวเขามาแล้ว
นั่งได้แต่น้องไม่ได้นั่งคุยด้วยแวะมาได้สยามรอคาเฟ่ชั้น3
ครับผม
โฆษณา
เชื่อคือมาทำคอนเทนต์เบอร์เกอร์อนละ 5,000 นะ สยามดอนคาเฟ่มาประมาณ4รอบอ่ะ
ที่สยามดอนคาเฟ่นี่ 5,000 นี้เรียกว่าธรรมดา
ธรรมดา
ลูกค้านี่บางทีหมดประมาณของ 20,000
ยังไม่อิ่มเลย
ต่อบิล
เพราะให้น้อย
ไม่ 20,000 ไม่อิ่ม